ต่อไปจะเป็นการพยาบาลนะคะ กิจกรรมการพยาบาลผู้รับบริการก่อนผ่าตัดต่อมลูกหมากค่ะ อันดับแรกนะคะ วิตกกังวลเนื่องจากขาดความรู้เกี่ยวกับการผ่าตัดค่ะ หนึ่งนะคะ อธิบายให้ผู้ป่วยเข้าใจถึงการเตรียมตัวในการผ่าตัด วิธีการผ่าตัด การระงับความรู้สึกด้วยยาชาเข้าทางไขสันหลัง และการปฏิบัติตัวที่สำคัญหลังผ่าตัดค่ะ เช่น ต้องนอนพักบนเตียงประมาณ สามถึงสี่ วัน ภายหลังผ่าตัดจะมีสายสวนปัสสาวะ และอาจมีการสวนล้างกระเพาะปัสสาวะอย่างต่อเนื่อง และห้ามเบ่งปัสสาวะค่ะ รวมถึงภาวะแทรกซ้อนหลังผ่าตัด เช่น การกลั้นปัสสาวะไม่ได้ จึงควรสอนผู้ป่วยให้เริ่มฝึกการบริหารกล้ามเนื้อตั้งแต่ก่อนผ่าตัดค่ะ สอง ให้แวเลียมยาลดความวิตกกังวล สอง แท็บนะคะ เหตุผลการพยาบาลนะคะ ให้เพื่อลดความวิตกกังวลทั่วไป รวมทั้งอาการวิตกกังวลก่อนการผ่าตัดค่ะ ต่อไปคือเสี่ยงต่อการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะค่ะ ผู้ป่วยที่คาสายสวนปัสสาวะนะคะ ให้ระวังการปนเปื้อนเชื้อโรค ดูแลความสะอาดของอวัยวะสืบพันธุ์ และดูแลการระบายปัสสาวะให้อยู่ในระบบปิด ถุงรองถุงรองรับปัสสาวะอยู่ต่ำกว่าลำตัวตลอดเวลา ดูแลให้ได้รับน้ำดื่มวันละอย่างน้อย สามพัน ซีซีค่ะ เพื่อขับเชื้อแบคทีเรียออกจากร่างกาย และช่วยป้องกันการเกิดนิ่วในทางเดินปัสสาวะค่ะ แนะนำให้ดื่มน้ำผลไม้ หรือผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงค่ะ เพื่อให้น้ำปัสสาวะเนี่ยมีความเป็นกรด จะช่วยขัดขวางไม่ให้แบคทีเรียเกาะที่ผนังกระเพาะปัสสาวะได้ค่ะ แล้วก็ให้หลีกเลี่ยงหรือลดเครื่องดื่มชา กาแฟ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพราะมีผลรบกวนต่อการขับถ่ายปัสสาวะ ทำให้การติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะส่วนล่างเนี่ยเป็นมากขึ้น และทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์อย่างน้อยเวลละครั้งค่ะ
สี่ ดูแลให้ได้รับยาเซฟไตรอะโซน เพื่อป้องกันรักษาการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ ห้า เตรียมการผ่าตัดเพื่อป้องกันการติดเชื้อ ได้แก่ หนึ่ง เตรียมบริเวณที่ผ่าตัดโดยการโกนขนและฟอกล้างบริเวณหัวหน่าว อวัยวะเพศให้สะอาด สอง สวนอุจจาระคืนก่อนวันผ่าตัด เพื่อไม่ให้มีอุจจาระไหลออกมาในขณะผ่าตัด
ข้อมูลเคสสถานการณ์นะคะ Immediate Post-op ที ยู อาร์ พี with Spinal Block แรกรับนะคะ นอนราบรู้สึกตัว ถามตอบเล็กน้อย ขาชาถึงระดับเข่าทั้งสองข้าง ปลายเพนิสปิดด้วยผ้าก๊อซไว้ สี่ แผ่นค่ะ มีเลือดซึมชุ่มนะคะ Retain Foley Catheter ชนิดสามหางยึดตรึงไว้ที่หน้าขาขวา ต่อ ซี บี ไอ with ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Normal Saline ค่ะ ปัสสาวะ flow ดี สีน้ำล้างเนื้อจางๆ มีก้อนเลือดปน bladder ไม่ฟู บ่นปวดลำกล้อง Pain Score หกถึงแปด คะแนน ขอยาแก้ปวดค่ะ ได้รับยาเฟนทานิล สามสิบ ไมโครกรัม ไอ วี ความดัน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แปดสิบหก มิลลิเมตรปรอทนะคะ เพา หกสิบแปด ครั้งต่อนาที หายใจ สิบแปด ครั้งต่อนาที แล้วก็อุณหภูมิร่างกาย สามสิบหกจุดแปด องศาเซลเซียสค่ะ On ไอ วี ห้าเปอร์เซ็นต์ Dextrose แปดสิบ ซีซี ต่อชั่วโมงค่ะ
กิจกรรมการพยาบาลผู้รับบริการหลังผ่าตัดต่อมลูกหมาก ข้อวินิจฉัยทางการพยาบาล เสี่ยงตกเลือดหลังผ่าตัด เนื่องจากภาวะลิ่มเลือดอุดตัน ข้อมูลสนับสนุน ขณะ Retain Foley Catheter ปัสสาวะโฟลว์ดี สีน้ำล้างเนื้อจางๆ มีก้อนเลือดปนค่ะ วัตถุประสงค์ ปลอดภัยจากภาวะตกเลือด เกณฑ์การประเมินผล ปัสสาวะสีใส ไม่มีก้อนเลือดปน สำหรับกิจกรรมการพยาบาลในวันแรกรับนะคะ หนึ่ง บอกคนไข้ให้เหยียดขาด้านที่ตรึงสายสวนปัสสาวะหลังผ่าตัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหตุผลการพยาบาล หากผู้ป่วยนอนงอขาหลังผ่าตัด สาย Foley ที่ traction กลางหน้าขาจะเลื่อนได้ บอลลูนที่ถูกใส่ไว้จะเคลื่อนตามส่งผลให้เลือดออกมาก สอง On ซี บี ไอ with ศูนย์จุดเก้า normal saline เหตุผลการพยาบาล เพื่อไม่ให้มีการอุดกั้นจากลิ่มเลือด สาม บีบรูดสาย Foley Catheter เป็นระยะระยะ เหตุผลการพยาบาล เพื่อขับไล่ก้อนเลือดที่อาจเป็นสาเหตุให้เกิดการอุดกั้นทางเดินปัสสาวะ สี่ เฝ้าติดตาม ซี บี ไอ ให้ทำงานโดยดูจากลักษณะปัสสาวะ เหตุผลการพยาบาล การปรับ ซี บี ไอ ให้เร็วขึ้น เพื่อจะได้ชะล้าง ขับตะกอนลิ่มเลือดออกมา โดยปรับอัตราการไหลตามสีของปัสสาวะ ถ้าปัสสาวะสีเข้ม เพิ่มอัตราการไหลของ ซี บี ไอ ให้เร็วขึ้น ถ้าสีเริ่มจาง ปรับลดอัตราการไหลของ ซี บี ไอ ห้า ให้ยาเซโนคอต เหตุผลการพยาบาล เพื่อป้องกันอาการท้องผูก เพราะการเบ่งถ่ายอุจจาระจะกระตุ้นให้เลือดออกจากแผลผ่าตัดเพิ่มขึ้นค่ะ หก ประเมินการไหล ปริมาณ สังเกตลิ่มเลือด สีของน้ำปัสสาวะ เหตุผลการพยาบาล ต้องเน้นการเฝ้าระวังสัญญาณเตือนของการอุดกั้น หากไม่สามารถตรวจเจอตั้งแต่ต้นการอุดกั้นรุนแรงขึ้นจะทำให้คนไข้ตกเลือดหลังผ่าตัด สัญญาณเตือนของการมีอุดกั้นคือ สีปัสสาวะที่เข้มขึ้น ผู้ป่วยบ่นว่าเริ่มปวดที่แผลผ่าตัด หรือรู้สึกปวดแผลมากขึ้น หากตรวจร่างกายจะพบกระเพาะปัสสาวะโป่งตึง สำหรับกิจกรรมการพยาบาลในวันที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง Obstruction และสังเกตสีปัสสาวะ ลิ่มเลือด เหตุผลการพยาบาล เนื่องจากผ่าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกของการผ่าตัด แผลของผู้ป่วยมีอาการดีขึ้น และภาวะเสี่ยงตกเลือดดีขึ้น ทำให้สามารถ Obstruction ได้ แต่หลังจากที่ Obstruction แล้ว ต้องเฝ้าสังเกตสีปัสสาวะ ลิ่มเลือด เพราะผู้ป่วยมีโอกาสที่จะตกเลือดได้ค่ะ กิจกรรมการพยาบาลในวันที่สองนะคะ Off ซี บี ไอ เหตุผลการพยาบาล เนื่องจากสังเกตลักษณะสีปัสสาวะมีความใสแล้ว การเกิดลิ่มเลือดลดลง ภาวะเสี่ยงตกเลือดดีขึ้น การอุดกั้นลดลง สามารถที่จะ off การสวนล้างได้ สอง ดูแล Off ซี บี ไอ แบบต่อเนื่อง เหตุผลการพยาบาล สังเกตการไหล โดยการเฝ้าระวังภาวะลิ่มเลือดอุดกั้นในทางเดินปัสสาวะเกิดซ้ำ ค่ะ ต่อไปเป็นข้อวินิจฉัยทางการพยาบาล ปวดเนื่องจากแผลผ่าตัด ข้อมูลสนับสนุน บ่นปวดลำกล้อง Pain score หกถึงแปด คะแนน ภายหลังขอยาแก้ปวด Pain score ยังคง หกถึงแปด คะแนน วัตถุประสงค์ ปวดแผลผ่าตัดลดลง เกณฑ์การประเมินผล Pain score น้อยกว่าหรือเท่ากับ สาม ผู้ป่วยบอกว่าปวดลำกล้องลดลง ผู้ป่วยมีสีหน้าท่าทางดีขึ้น ไม่บ่นปวดแผล สำหรับกิจกรรมการพยาบาลในวันแรกรับนะคะ หนึ่ง ตรวจวัดสัญญาณชีพทุก สี่ ชั่วโมง เหตุผลการพยาบาล สัญญาณชีพบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในการทำหน้าที่ของร่างกายได้ หากมีค่าสัญญาณชีพตัวใดผิดปกติ จะสามารถคาดการณ์ภาวะสุขภาพได้ค่ะ สอง ดูแลให้ได้รับยาเฟนตานิล สามสิบ ไมโครกรัม ไอ วี พี อาร์ เอ็น for pain ทุก หนึ่ง ชั่วโมง ตามแผนการรักษา เหตุผลการพยาบาล ยาเฟนตานิลมีการออกฤทธิ์โดยการจับกับ opiate receptor ในหลายๆ ตำแหน่งใน ซี เอ็น เอส เช่น สมอง ก้านสมอง ไขสันหลัง เป็นต้นค่ะ ยาจะออกฤทธิ์ทำให้ผู้ป่วยเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์ และความรู้สึกต่อความเจ็บปวด คือบรรเทาอาการปวดและมีอารมณ์ดีขึ้นค่ะ สาม ดูแลให้ได้รับยาพารา ห้าร้อย มิลลิกรัม หนึ่ง tab พี อาร์ เอ็น for pain and fever ทุก สี่ ชั่วโมง เหตุผลการพยาบาล ยาพาราเซตามอล มีฤทธิ์ระงับปวดในระดับความรุนแรงต่ำหรือปานกลาง กลไกการออกฤทธิ์ระงับปวดผ่านสมอง ออกฤทธิ์โดยตรงที่ไฮโปทาลามัส ทำให้ลดความเจ็บปวดโดยยับยั้งการสร้างโพรสตาแกลนดิน สี่ ประเมินระดับความปวดโดยการซักถาม สังเกตอาการ และใช้มาตราวัดความปวดเป็นตัวเลข Pain Score เหตุผลการพยาบาล ประเมินระดับความปวดเพื่อใช้วางแผนการปฏิบัติการพยาบาลต่อไปค่ะ ห้า ดูแลสายสวนปัสสาวะไม่ให้หักพับงอ บีบรูดสายเป็นระยะระยะ เหตุผลการพยาบาล เพื่อส่งเสริมการระบายและช่วยลดการปวดจากการคั่งค้างของปัสสาวะในกระเพาะปัสสาวะ หก ดูแลให้ผู้ป่วยนอนราบ แปด ชั่วโมงค่ะ เหตุผลการพยาบาลเพื่อป้องกันอาการปวด สำหรับกิจกรรมการพยาบาลในวันที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง ตรวจวัดสัญญาณชีพทุก สี่ ชั่วโมง สัญญาณชีพบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในการทำหน้าที่ของร่างกาย หากมีสัญญาณชีพตัวใดผิดปกติจะสามารถคาดการณ์ภาวะสุขภาพของผู้ป่วยได้ค่ะ สอง ประเมินระดับความปวดโดยการซักถาม สังเกตอาการและใช้มาตราวัดความปวดเป็นตัวเลข เหตุผลการพยาบาลเพื่อเป็นการประเมินระดับความปวดในการใช้วางแผนการปฏิบัติการพยาบาลต่อไป สาม ดูแลให้ได้รับยาพารา ห้าร้อย มิลลิกรัม หนึ่ง แท็บ พี อาร์ เอ็น for pain and fever ทุก สี่ ชั่วโมง เหตุผลการพยาบาล ยาพาราเซตามอล มีฤทธิ์ระงับปวดในระดับความรุนแรงต่ำ หรือปานกลาง กลไกการออกฤทธิ์จะระงับปวดผ่านสมอง ออกฤทธิ์โดยตรงที่ไฮโปทาลามัส ทำให้ลดความเจ็บปวดโดยการยับยั้งการสร้างโพสแทกแลนดินค่ะ สำหรับกิจกรรมการพยาบาลในวันที่สองนะคะ หนึ่ง แนะนำผู้ป่วยให้รับประทานยาพารา ห้าร้อย มิลลิกรัม เมื่อมีอาการปวดทุกๆ สี่ ชั่วโมง เป็นการแนะนำการใช้ยาสามัญประจำบ้าน เมื่อผู้ป่วยต้องกลับบ้านเมื่อมีอาการปวด เหตุผลการพยาบาล เพื่อบอกแนวทางการปฏิบัติตน เพื่อลดเมื่อมีอาการโดยใช้ยาสามัญประจำบ้านค่ะ การพยาบาลข้อต่อไปนะคะ ขาดความรู้การดูแลตนเองหลังผ่าตัดเมื่อกลับไปอยู่บ้าน ข้อมูลสนับสนุน ผู้ป่วยได้รับการผ่าตัดครั้งแรก จำเป็นต้องได้รับความรู้เพื่อดูแลตนเองหลังผ่าตัดได้อย่างถูกต้อง วัตถุประสงค์ มีความรู้ในการปฏิบัติตัวเมื่อกลับบ้าน เกณฑ์การประเมินผล ผู้ป่วยและญาติยอมรับและเข้าใจแผนการดูแลรักษา สอง ผู้ป่วยและญาติอธิบายได้ว่ากระบวนการของโรคเป็นอย่างไร และสามารถบอกแผนการดูแลตนเองที่บ้านได้อย่างถูกต้อง สาม ผู้ป่วยและญาติเห็นความสำคัญของการมาตรวจตามนัด สำหรับกิจกรรมการพยาบาลที่จะแนะนำให้ผู้ป่วยดูแลตนเองหลังกลับบ้านนะคะ ในระยะ สี่ อาทิตย์แรก ระวังการเพิ่มแรงดันในช่องท้อง เช่น การเบ่งถ่าย การยกหรือแบกของหนัก การเดินขึ้นลงบันได การนั่งรถกระแทก ซ้อนรถหรือปั่นจักรยาน เพราะจะทำให้มีการฉีกขาดและมีเลือดออกจากบริเวณที่ตัดต่อมลูกหมาก และเพื่อป้องกันภาวะเลือดออกซ้ำค่ะ การผ่าตัด ที ยู อาร์ พี อาจกลั้นปัสสาวะไม่ได้ มีโอกาสที่ผู้ป่วยจะเป็นหมันค่ะ ค่ะ ต่อไปแนะนำให้ผู้ป่วยดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อย สิบถึงสิบสอง แก้วต่อวัน และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์โดยเฉพาะอาหารที่มีกากใย เช่น ผักและผลไม้ เพื่อป้องกันการเบ่งถ่ายอุจจาระ ไปนำให้ผู้ป่วยงดการมีเพศสัมพันธ์อย่างน้อย สี่ สัปดาห์ เพราะเป็นการเพิ่มแรงดันในช่องท้อง ค่ะ ต่อไปนะคะ รับประทานยาตามแพทย์สั่งให้ถูกต้อง แนะนำให้ผู้ป่วยสังเกตอาการผิดปกติต่างๆ และดูแลตนเองเบื้องต้น ดังนี้ค่ะ หากมีปัสสาวะสีแดงให้ดื่มน้ำมากๆ นอนพัก หากปัสสาวะสีแดงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ให้ไปพบแพทย์ใกล้บ้าน เพราะอาจมีเลือดออกเพิ่มขึ้น และทำให้ปัสสาวะไม่ออก หากมีไข้หนาวสั่น ปวดบริเวณท้องน้อย ปัสสาวะขุ่น ปัสสาวะแสบขัด ให้ไปพบแพทย์ใกล้บ้าน เพราะอาจจะมีการติดเชื้อค่ะ ต่อไปมาพบแพทย์ตามนัด เพื่อติดตามอาการหลังผ่าตัด และแจ้งผลการตรวจชิ้นเนื้อให้ทราบค่ะ นี่คือบรรณานุกรมที่กลุ่มของดิฉันได้ใช้อ้างอิงข้อมูลและเนื้อหาค่ะ นี่คือรายชื่อสมาชิกในกลุ่มนะคะ ค่ะ กลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ